ทิรังวัตยังกายโยปะทวิงอธิเสสติโยโต อาเพตวิญญาโนนิรักขังวัตวิสลังอาทิรังวัตยังกายโยปะทวิงอธิเสสติโยโต อาเพตวิญญาโนนิรักขังวัตวิสลัง อาทิรังวัตยังกายโยปะทวิงอธิเสสติโยโต อาเพตวิญญาโนนิรักขังวัตวิหลัง
เก็บผ้าขาว ขณะนี้ พระคุณเจ้าได้พิจารณาบังสุกุลเป็นให้ทุกคนทุกท่านเกิดใหม่ในที่นี้แล้ว การเกิดใหม่ในที่นี้ของทุกคนทุกท่านถือว่ามีบุญญาธิการ นะเพราะว่าการลืมตาในครั้งนี้ของทุกคนทุกท่านนั้น ได้เห็นคุณสามประการอยู่เบื้องหน้าก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เปรียบเสมือนแก้วสามประการตามที่เราตั้งใจไว้ เราจะประสบความสำเร็จทุกประการตามที่เราตั้งใจไว้ในการประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีให้กับทุกคนทุกท่าน ตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นได้เก็บ สายบางสกุลตายบางสกุลเป็น หลังจากที่เก็บสายบางสกุลตายบางสกุลเป็นแล้ว พระคุณเจ้าจะโยงสายสิญจน์มงคลให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะโยงสายมงคล มาล้อมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้พระเจ้านั้น ได้สวดเสริมบารมีต่อดวงชะตาสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมแก้ปีชง ให้กับทุกคนทุกท่านอย่างสมบูรณ์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านที่นั่งอยู่ในสถานที่อันเป็นมงคลนี้ ทำจิตของตัวเองให้เป็นสมาธิ จิตของเราไม่กำหนดไปที่อื่นจิตของเราให้กำหนดไว้ที่นี่ แล้วทำจิตของเราให้สะอาดเหมือนพญานาคทอง ที่จะรองรับสิ่งอันเป็นมงคลที่พระคุณเจ้าจะประทานให้ ช่วงกระพริบตาเดียว ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น บุญกุศลนั้นจะเต็มเปี่ยมไปที่ทุกคนทุกท่าน เช่นเดิมนะใครที่นั่งด้านข้างด้านหลังเอาสายสิญจน์ขึ้นมาขึ้นหลังไว้ อย่าให้สายสิญจน์ตกพื้น เราจะได้ไม่ต่ำกว่าคน เราจะได้ไม่จนกว่าใครจ้ะ